สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คุณยิ้ม Channel นะคะ วันนี้เปลี่ยนโฉมใหม่ค่ะ โฉมใหม่หน้าเดิมขออนุญาต เปลี่ยนชื่อช่องเป็นคุณยิ้ม Channel ค่ะ วันนี้คุณยิ้มพาทานอาหารเย็นค่ะ เป็น เมนูธรรมดา เมนูปกติที่ว่าเรา เราทานกันทั่วไป เป็นอาหารเย็นที่ไม่หวือหวานะคะ แกงเผ็ดปลาดุกหน่อไม้ดองค่ะ มา <laughs> ไม่มีผักอีกตามเคย ข้าวใหม่ค่ะ เหนียวติดปาก อร่อย ข้าวมะลิข้าวใหม่ หอมเหมือนใบเตย หอมหอม แกงเผ็ดปลาดุกหน่อไม้ดองค่ะ อืม วันนี้ไปตัดผมมา ผมมันร่วงค่ะ ผมยาวแล้วร่วง ไปตัดออกหนึ่งกำมือ เผ็ด วันนี้ปลาดุกน่ารัก น่ารักเพราะทำให้เราอิ่ม วันนี้มื้อเย็นจะหนักๆหน่อยเพราะว่า ไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่เช้าค่ะ ทำภารกิจ ทานแต่ขนมค่ะวันนี้ ขนมกับกาแฟ ก็จะเป็นโหยๆหน่อยนึง หิวมาก วันนี้โดนเด็กหลอก เขาบอกว่าครูขาหนูจะพาครูเล่นเกม เราบอกเราไม่ชอบเล่นเกม เราเล่นเกมไม่เป็น เขาเลยบอกว่าง่ายๆค่ะ หนูแค่บอกว่า คุณครูห้ามพูดสีเขียว ถ้าพูดสีเขียวคุณครูยอม คุณครูต้องแพ้แล้วก็เลี้ยงน้ำหนูแก้วหนึ่ง อืม บอกว่า ง่ายๆ เขาก็เลยเริ่ม เอ้ย เลยเริ่ม ครูขา วันนี้ ครูมีเสื้อผ้าชุดสีอะไรคะ เราบอกสีแดง ครูชอบทานผักไหมคะ ชอบ ผักมีสีอะไรคะ เราบอกสีม่วง มะเขือม่วง ครูขาแตงโมเปลือกสีอะไรคะ เราบอก แล้วแต่พันธุ์ แต่ครูชอบพันธุ์ที่มันเป็นเปลือกสีขาวลายๆ อ่า เขาบอกว่า ครูแพ้หนู เอ้า แพ้ตรงไหน หนูห้ามครูพูดสีอะไรคะ สีเขียว <laughs> เขาถามเรา ห้ามเราพูดสีอะไร เราบอกสีเขียว จบ เลี้ยงน้ำ <laughs> บอกว่า นั่นไง คุณครูพูดแล้ว ความน่ารักของเด็ก กับครูที่ไม่ทันมุกเด็ก แซ่บต่อค่ะ นางสาวภริศร ปลาดุก แกงเผ็ดปลาดุกก็จะเผ็ดๆหน่อย เผ็ดร้อน เผ็ดร้อนเผ็ดร้อนพริกแกง พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าหั่นแล้วก็ใส่ลงไปให้แกงเผ็ดมีสีสันน่าทาน วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ แต่ไม่เย็นมากเย็นแบบสบาย มีลมโชยมา เสียงจักจั่นเลไล ร้อง ขับกล่อม หมดแล้ว ปลาดุก เหลือแต่หน่อไม้ดอง กับใบมะกรูด ก็เผ็ดดี อืม หมด อิ่ม คืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ วันนี้คุณยิ้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ